รีบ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 สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดี อ๋อสวัสดีแบบนุ่มนวล
นี่มีปืนมารุอิมานำเสนอ
ครับผมมาให้ผมถือ
อันนี้ตัวรุ่น MK
18
18 2โตเกียวมารี ถูกไหม
ถูกพี่
เคยไปยังมาโตเกียวมารี
เคยไปแล้ว
ไม่เคยไป
นี่ไงมันมาแล้ว
ใครมา
ปืนนี่ไง
อ๋อ
แล้ว
ให้เขาดูข้างหลังด้วย
จะทำยังไงต่อเนี่ย
ด้านนี้ด้วยพลิกให้ลูกค้าดูด้วยดิ
เอ้ยแล้วก็ไม่บอกผม
นี่ MK 18นี่รางยาวสายยืดหด
ขายยืดได้เนาะ
สายยืดหดตดแตก โอเค
ระบบอะไรระบบอะไร
ระบบแก๊ส blowback
ระบบแก๊ส blowback
โอ้สวยนะ
ยิงแล้ว มีแรงกระแทก
อยากดึงอยู่
ยิงกระแทก
เฮ้ย
ยิงให้แรงกระแทก
อย่าดูเยอะ
ใช้ระบบแก๊ส
ตัวนี้มันมีกี่ตัวนะครับพี่มีกี่บอกนะ
ใส่แม็กโชว์หน่อย
มีหกบอก
มี6บอกเองนะครับ
อันนี้ราคาอยู่ที่
ตัวนี้มา 6บอกเอง
21,500 บาท
1,500 MK18 นะครับของโตเกียวมารุอิ
โอเคของมา6กระบอกนะครับผม
ครับ
นี่เรามาแจ้งราคาว่าของเข้ามาแค่นั้นเองเนาะเพราะว่าเรายิงไม่ได้นะครับ
ครับผม ครับ
ไปดูตัวต่อไป
ถัดไป
มาเป็น พี่ถือ
CQB
เดี๋ยวผมถือให้พี่แล้วกันเนาะ
โอเค
แล้วพี่พูดเลยเดี๋ยวผมถือให้
CQB CQB ตัวนี้ ของ โตเกียวมารีเหมือนกัน
พกวัน
วกวัน
บกวันเดอร์ไม่ได้บกเดือนเด้อ
อีกข้างหนึ่งเนาะ
ข้างนึง หันข้างให้เขาดูด้วยอีกข้าง
เออ
โอเค
โอเคมาตัวนี้ ราคาตัวนี้มีกี่บอกพี่
มีบอกเดียว
บอกเดียวเลย
ระบบเดียวระบบแก๊สนะ
ไม่มีดอกเลย
blowback
ระบบแก๊สเหมือนกันนะครับที่รีวิวนี่คือระบบแก๊ส blowback
ใช่ ระบบแก๊ส blowback ราคาอยู่ที่
ราคา
ราคาตัวนี้อยู่ 18,000 ถ้วน เนาะ
โอ้ยนึกได้นะ นึกน่าจังเหมือนแบบพัดด้วย
18,000นะครับตัวนี้
โอเค
แล้วก็มีตัว
ตัวอะไร
หน้ายาว
หน้ายาว
นายาวมันชื่ออะไร
MC
MC A1 MWS เอ้ย
คล่องไว้
ค่อยๆค่อยๆท่อง
คล่องไว้คล่องไว้ คล่องไว้
ตัวนี้หน้ายาวนี่ไปต่างกันตรงนี้ตรงกันหน้าเรานี่แหละต่างกัน
นะ ใช่ อันนี้เป็นรุ่นหน้ายาวยืดหน้าเข้าไปด้วยหน้ายาว ยืดหน้าเข้าไปด้วยหน้ายาว
เออ
ระบบเดียวกัน blowback ยิงแล้ว blowback ไง blowback blowback อย่าลืมต้องบอกลูกค้าด้วยยิงแล้ว blowback
เห็นเนอะพี่เห็นนี่มันเห็นเนาะ
เห็นอะไร
โลโก้มัน
เห็นโลโก้
นี่ โลโก้
อ๋อ
เห็นอะไร คุณต้องไม่เห็นตัวอี
ตัวนี้อยู่ 18,000 เท่ากันครับ สั้นยาวเท่ากัน
เจเขาบอกว่าคิดว่าเห็นเอฟ หรือใคร
อันนี้ราคาเท่ากันนะ หน้าสั้นหน้ายาวเท่ากัน
18,000 โอเค
18,000 ครับ
มีตัวนี้เด็ดเลยตัวนี้เด็ด
เด็ดมากเลย
ตัวนี้สีทอง
สีเด็ดเลย ตัวนี้
ตัวนี้เด็ด
ชื่ออะไรพี่อ่ะ
ตัวนี้เด็ด นี่
ปืน
MTR 16
โอเค
เห็นไหมนี่
อู้ตัวนี้สวยมาก
แล้วไง
โทษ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 โอเคโทษ
อะไร
โอเคหายข้างให้เขาดูด้วย
เล่นกันเยอะเลยเราปีน อ้าว
ดูข้างหน้าสีทองนะ MPR
สวยท่อยาวด้วยนะเป็น
นี่ท่อนี่
16 ลำกล้องเป็นไร
ทองหมดเลย
โอ้ กล้องเป็นเกลียว ท่อทองเป็นลำกล้องเกลียว
โอ เคแก๊ส blowback เหมือนกัน
ครับผม
อันนี้มีกี่ตัว
กี่บอก
กี่บอก
บอกเดียวอีกแล้ว
เดียว
มีบอกเดียวนะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ 20,000 ถ้วน
โอเค
อันนี้เป็นเวลาแรงกระแทกเป็นไงบ้าง
เอาไงอีกเอา ดิ
blowback blowback
โบแบ็กไงพี่
ยิง blowback blowback อย่าลืมดิเขาบอกแล้วว่า blowback
อีกข้างหนึ่งแล้วกัน
โอเค
ไอ
โอเคแล้วมีอะไรอีก
อันนี้ข้างหลัง
เอ้ย
จะหาไปไหน
เอามาปิดคลิปมา
โอเค
ครับ
ใครสนใจก็มาที่
ที่
ร้านฟ้าบีบีกันอะไร
ไอ้เหี้ยมึงขี้เกียจ
ยังไงก่อน
เอางี้เลยเหรอ มาที่ร้านฟ้าบีบีกันใช่ไหม
เอามาใกล้ๆ
ห้างเมกาพลาซ่าสะพานเหล็ก
นี่ อย่าลืมโลโก้นี้จำโลโก้นี้ไว้ดีๆ
นี่หันอีกด้านอีกด้านอีกด้าน
หันอีกด้าน เล่นเล่นเล่น
อีกด้านของน้ำบัตรอ่ะ
เล่นเล่น โอเค
โอเค นี่ติดต่อตามนี้นะครับเดี๋ยวลงให้ท้ายคลิปนะครับ โอเค
โอเค
สนุกกันพอย่างสองคนละอ่ะ
เอาแล้วเออไม่ได้เจอกันนานเนาะเออผมก็
พอแล้ว ใช่
อันนี้พี่เต้ยประจำอยู่ที่นี่ทุกวันแล้วใช่ไหมครับ
เลย
ใช่ครับ
ใครอยากหาพี่เต้ยมาที่ร้านได้เลย
ใครคิดถึงก็มาหาใครจะมาขอลายเซ็นจะมาขอถ่ายรูปก็มา
ใช่ครับ
ใครจะมาตบเติบหัวก็มา
อ่า มามา
หยอกหยอกครับมาซ่อมปืนได้เลยครับตอนนี้พี่เต้ยอยู่แล้วครับใครมีปืนเสียอะไรก็มาซ่อมได้ที่ร้านนะครับผม
ครับ ครับ
โอเค
ไปลา
ครับไปละไปสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่โอเค
สวัสดีครับพี่
ก็พูดตาม
สวัสดีครับพี่ต้องบอกสวัสดีครับพี่กูก็สวัสดีครับพี่
เออ
What the hell is going on down there?